สวัสดีครับผมพบกับผมวันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีทองราด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับโกเนี่ยค่อนข้างที่จะเทพพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ลืมไปว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ดูเลยว่าใครฟิตใครฟิตสองครั้งที่แล้วครับอันนี้เป็นอย่างนี้ไปนะครับสองครั้งที่แล้ว วันนี้นะครับ เราจะเอาเหมือนในครั้งแรกนะครับที่กองหลังก็รวบหมดเลยนะครับแผนห้าสองสามอีกครั้งหนึ่ง มาตอนนี้ผมได้ทำการจัดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กระดาษไม่พอนะครับตอนนี้ก็เอามาเป็นในอิเล็กทรอนิกส์บ้างเลยมาเป็นโทรศัพท์บ้างนะครับเราจะจัดตามนี้นะครับผมก็คือผู้รักษาประตูหนึ่งอย่าง หนึ่งหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับหนึ่งอย่างแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ อาจจะรวมกับอาจจะนะอาจจะรวมกับกลางรับไปด้วยนะครับหนึ่งอย่างแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาหนึ่งอย่างและกับหน้าเป้านะครับหนึ่งอย่างนะครับผมเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับผมมา พร้อมนะครับเหมือนเดิมครับอะไรยะ นี่เพิ่มเสียงไปเลยมา เริ่มต้นที่กองหน้ามากครับ อย่า โอเค โอเคบอลทองใช้ได้ใช้ได้ครับ ต่อไปปีกซ้ายปีกขวาครับ อย่าให้มันเหมือนบอลเงินอีกนะ อย่าให้บอลเงินอีกนะ ปีกซ้ายปีกขวาครับ รอดแล้วรอดบอลเงินแล้วรอดแล้ว ฟีเจอร์มา เอ้ยเฉียบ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 ขาด ต่อไปครับกองกลางบ้างครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับกองกลางเรียกว่ากองกลางหมดเลยครับผมทั้งสองคนครับ ถ้าเป็นฟีเจอร์อีกอันหนึ่งนี่คือเหมาะนะ บอลดำธรรมดาบอลดำธรรมดาบอลดำธรรมดา ดำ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 ถัดไปครับเป็นกองหลังครับกองหลังทั้งเซตเลยนะครับผมกองหลังทั้งหมดห้าคน ดูดิว่ามันจะได้แบบไหน เอ้ยบอลเงินหวังไม่รอดเอ้ย เฮ้ย โอ้โหโล่งโจ้งครับโอเค บอลดำธรรมดาครับ และสุดท้ายที่เพคครับ ตอนนี้คือผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวเรื่องโกแล้วว่ามันจะเอาบอลเงินหรือบอลทองอะไรเพราะว่าบอลเงินเนี่ยเห็นบุฟฟอนก็สบายแล้วนะครับเราจะ อ่ะวัดกัน ผู้รักษาประตูครับ รอดและบอลเงิน โกผู้รักษาประตูเป็นไอคอนซึ่งผมไม่มีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจับใหม่ครับ เพราะผมไม่มีนะไอคอนแบบโก สูงสุดคือ legend ในผู้รักษาประตู ฟีเจอร์ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้จัดเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นวัดดวง Eleven ครั้งที่สามนะครับ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นฟีเจอร์ครับผมกองหลังกองกลางทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นบอลดำธรรมดา แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็นฟีเจอร์ แล้วก็บอลทองครับผมที่เป็นหน้าเป้าก็ตามนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัดทีมกันครับ ตอนนี้เนี่ยเซต line up ของผมนะครับ เนื่องจากว่าแบ็คขวานะครับ แล้วก็กองกลางแบ็คขวา ตัวหนึ่งแล้วก็ไอ กองกลางทั้งสองคนนะครับ มันไม่มีไม่มีบอลดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็ <laughs> กองหน้าไม่เก่งเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมผมขออนุญาตเลยนะครับ เอากองกลางทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ แบ็คขวานะครับ ขอเป็นระดับระดับที่มันต่ำลงมาหน่อยนะครับ ก็คือบอลดำไม่มีนะครับ ผมก็เลยเอาใช้บอลทองบ้าง บอลขาวก็ได้บอลอ่าบอลทองก็ได้บอลขาวก็ได้นะครับผมจะเอาเรื่องนี้แล้วกันนะครับ โดย line up ของผมนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ผมผู้รักษาประตูครับผมเป็นสายบู๊เลยครับผมมาริโอนอยเออร์ ส่วนกองหลังนะครับผม ซี เอฟ เอฟ สามเอ้ยเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับ ก็จะมีเวอร์จิลฟานไดนะครับผมแล้วก็เจอราร์ดปิเก้แล้วก็ราฟาเอลวาราน แล้วก็ปีเอ้ยไม่ใช่แบ็กซ้ายนะครับผมก็จะเป็นอ่า เอออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้โรเบอร์สันนะครับผมอ่าแอนดรูโรเบอร์สันนะครับของลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็ แบ็คขวาครับทีมชาติไทยครับพรเออเออนักเตะไทยครับผมพรศักดิ์ ครับผมพรศักดิ์นะครับแล้วก็จะมี ซี เอฟ เอฟ สองคนนะครับก็จะมีเกอีต้าครับผมซึ่งเป็นบอลทองนะครับที่เป็นไล่ต่ำลงมาหน่อยจากบอลดำนะครับ แล้วก็ต่ำลงมาจากบอลทองอีกก็จะเป็นสงครามสมุทรกับนักเตะไทยเหมือนกัน ส่วนฟีเจอร์ครับทั้งสองคนครับผมปีกซ้ายปีกขวาก็ผมก็เลยจัดเอาเนย์มาร์กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เข้ามาใส่ส่วนหน้าเป้าครับก็จะเป็นใครวะ เซเฟโรเซเฟโรเอ่ออะไรวะ เซฟโรวิกเออเซฟโรวิกนะครับหรือหรือว่าเซเฟโรวิกอะไรได้หมดนะครับส่วนตัวสำรองครับก็ตามนี้เลยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็จะมีเตอร์สเตเกนนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นโกเซนนะครับเจ้าเก่านะครับของแมตช์ที่แล้ว แล้วก็มี รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับผมซึ่งเป็นอดีตนักบอลนักอดีตนักบอลทีมชาติไทยนะครับผมที่แข่งขันซีเกมนะจำได้ แล้วก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโดครับผมเอลันกาครับผมเอามาก่อนเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมเอาเอลันกาเข้ามาใส่ก่อนนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีเจดอนซานโชครับซานโชผมเก็บแอบเอาไว้กับโรนัลโดนะครับแอบเอาไว้เอาไว้ติดช่วงท้าย ส่วนหน้าเป้าครับอันนี้เอาไว้เติมเฉยๆครับผมมิโทริชนะครับผมเราจะมาลงสนามกันครับ โอเคครับผมตอนนี้อยู่ที่สนามราชมังคลาอีกครั้งครับเป็นการดวลระหว่างศึกยูเวนตุสสองทีมนะครับ
And clamour to get inside the
เรียก ผมเรียกว่าชุด A กับชุด B แล้ว กันนะครับเดี๋ยวผมขอใช้เป็นชุด
changes in today.
A นะครับผมขอใช้เป็นชุด
Inside the stadium
A ฝั่งเขาเป็นชุด B แล้วกันนะครับเพราะว่าจากเสื้อแล้วกันนะครับ
to car parks are full.
เริ่มจากเคลียร์ครับบุกจากขวาไปบุกจากกลางไปซ้ายครับตอนนี้
Making its way from a nearby station. Every seat to be
เทรนเปิดยาวๆมาเออร์ลี่ฮาลันแล้วก็ได้บอลแล้วครับของ
inside.
มานูเอล นอยเออร์โกเซนมีการขอเวลานอกแต่ว่าอ๋อกดกดผิดครับลั่นนะครับ
This gloriously
เทรนครับโอ้โหเอามาก่อนได้ครับดิแคทไรซ์
for a game of this nature.
เฟอร์จินฟาได ฟาไดฟาไดยังไงเฟอร์รานตอเรสอ๋อขวาได้อยู่ครับ
Ready Well, you know, Peter,
เฟอร์รันโอ้ยใหญ่ครับโอ้ยหลอกไปก่อนครับ
brain inspiration is, is Pep Guardiola.
ไปครับจอโกเซน
Dictate the tempo,
โรนัลโด
and his appreciation
ลูกรับภูมิจันทึกครับโอ้โหปะทะกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยนะ
Working man's footballer, isn't he?
โกเซน
Indeed, and I'm really looking forward to watching.
ไปครับ คริสเตียโนโรนัลโด ลูกรับภูมิจันทึกมาอยู่ที่เมโทวิชเมโทวิชโอ้โห โกของเขาก็เป็นนอยเออร์เช่นกันนะ
For all his good intentions.
เปิดยาวๆ ปีเก้ ลูกรับภูมิจันทึกสงครามสมุทร ซาร่า
It's Salah.
เมโทวิช
Chance to break.
โอ้โหโดนฟาได้เสียบเข้าไปเลยครับ เปาโลมอลตินี สเตฟานเจอราร์ด เจอราร์ดมาโอ้โหปีเก้ยังได้อยู่ครับน่าจะมีอาการแหลกๆนิดนึงครับ ไปครับพรศักดิ์ สงครามสมุทร
Wasn't very much in that.
โอ้โหซาร่าไปไม่ได้ครับ
Being a telling final.
บอลได้อยู่ที่พรศักดิ์อีกครั้งครับ
Quality deserted them when they really needed
เปิดมาปีเก้เอาฮาลันได้แล้วฮาลันฮาลันฉีกมุมแมว ไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับผม
Contender, if only. He's the one player you want on the ball running the defences, and that's precisely
อะไรเสียงพูดๆ มาแล้วครับเปิดไปก่อนเหมือนเตะทิ้งให้เขาอ่ะ ดีแคนไรส์
Kick by the keeper,
ไปแล้วโกเซน
intercepted.
โกเซนได้มาแล้วโรนัลโดวิ่งมาแล้วโรนัลโดวิ่งมาซัดไกลแล้ว
Cristiano Ronaldo. There are some very good headers
การของเวลานอกของเขาก็คือไม่ได้เปลี่ยนตัวอะไรเลยนะครับ
demanding the right delivery
สงครามสมุทรมาแล้ว
to go.
โกเซน โกเซนลุยไป
Ball's come loose.
ยิงยังไม่ได้ครับไปแล้วครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนชิดข้ามมาอยู่ที่เฟอร์รานตอเรสในคนที่วิ่งไกลๆอยู่ตรงนั้นคือเจอราร์ดครับแต่ยังไม่ได้บอลครับเฟอร์จินฟานได้
Alexander Arnold.
ฟานได้เปิดขึ้นมามาให้กับโรนัลโด
Van Dijk goes up.
โรนัลโดปะทะเทรนต์ครับโรนัลโดปะทะเทรนต์โอ้โรนัลโดยังได้อยู่ครับตอนนี้ไปแล้วไปแล้ว
Cristiano Ball's come loose.
ไปแล้วเขาว่าไปแล้วแต่เราว่าไปไหนนั่นน่ะ
The chase is That's one way of trying to make things happen.
ไปแล้วครับเฟอร์รันเฟอร์รันตอเรสมาอยู่ที่ให้กับฮาแลนด์แต่ล้ำหน้าไปก่อนนะ
The assistant referee rightly gives him offside.
โอเคสว่างแล้ว อีกแล้วนะครับเหมือนเหมือนตอนตอนแรกเลย โรเซเปิดขึ้นมาวาราน
Rafael Varane.
ปิเก้ รุราพุทธทึก โกเซน โรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลพุทธทึก เอาได้หรือเปล่าครับเมโทวิชเมโทวิชครับ ไม่ได้ครับ
Was good pressing, forcing errors and
อยู่ ที่เป๊ป กวาร์ดิโอ ลาสเตฟานเจอราร์ด
into it to get even more threatening.
เมมิโทวิชมาแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์โอ้ มีการลื่นครับ
Maldini.
ล้ำได้อีกแล้วครับ
Pass.
ปีเก้ ได้บอลมา วาราน สงครามสมุทร รุ่งรัฐภูมิจันทึกโรนัลโด
And here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดต่อส้นมามาให้โกเซนแต่ว่าไม่ได้ครับตอนนี้เฟอร์รานตอเรส
Let's get it there.
ตีย้อนกลับมาหักพวงมาลัยมาให้กับฮาลัน แต่ไม่ได้ครับไม่ได้บอลเลยครับ
Defensive side of his game.
ฟาได้
Well, they say that your front
สงครามสมุทร
first line
เอาลงมาที่นี่เอาแล้วได้บอลของโมฮัมเหม็ดซาลาซาลาหรือเปล่าซาลาหรือเปล่าซาลาไปโค้งโค้ง แล้วก็ตัวหมดเวลาเลยครับตอนนี้ครับเข้าสู่ครึ่งหลังครับเข้าสู่ครึ่งหลังครับ โอ้ พาเขาเอาเอ็มบัปเป้มาแล้วครับเอาเอ็มบัปเป้มาแทนฮาลันส่วนผมนะครับเอาซานโชมาแทนนั่งครับ
Still as the second half begins.
เมโทมิโทวิช โอ้โหฟานไดเอาแล้วจังหวะหลุดของมิโทวิช มิโทวิชใส่ซ้ายโรนัลโดใส่แล้ว
Goal!
ซูโก
It's already huge reputation. They're obviously hoping
เป็นจังหวะ
the second half
จังหวะหลุดครับน่าจะเป็นจังหวะหลุดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแล้วก็ยิงเผลอไปฉลับกองหลังครับแต่ว่า
Thinking about
มันไม่ได้ฉลับแบบเข้าประตูแต่ก็ฉลับไปหาโรนัลโดเฉยเลยครับ
seconds to get the
ไปแล้วเนย์มาร์
They really
เป๊ปกวาร์ดิโอลา
numbers too.
เฟอร์รานตอเรสเฟอร์รานตอเรสมาให้กับเอ็มบัปเป้แต่ยังได้ครับ
Broken. It's one nil.
มาเดลนอยเออร์ได้เยี่ยมเลยครับ
The case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
มิโทวิช คริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
โอ้โหมาดีครับสำหรับลูกรับจันทึกมาแล้วครับมิโทวิช ปีเก้ มาเนลนอยเออร์เปิดทิ้งไปยาวๆ
There, that was more than necessary.
ฟานได โมสกัดทิ้งเข้าไปก่อนครับ นอยเออร์คว้ามาแล้วก็วาลาเปิดมาโอ้ไม่เปิดครับส่งไปครับ
Clearly not
ส่งให้กับสงครามสมุทรครับแต่ไม่ได้บอลนะไปแล้วปีเก้ ลงรับคุณจันทึก ปิโตวิช
To get it forward.
คริสเตียโนโรนัลโด
Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโนโรนัลโด
He's left his man.
โรนัลโดโอ้โหโดนฟาได จับแทงเข้าไปเลยครับ
Van Dijk
ปีเก้เอาไปแล้วจังหวะพลาดของปีเก้
contested.
อ่าได้อยู่ครับเอ้ยเอ้ย
Varane plays it forward.
มิโทวิชโอ้โหลำบากมากครับสำหรับมิโทวิช
Managed to get it away.
ไปนะครับไปแล้วฟาได้
Very well to intervene.
ปีเก้เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 เดี๋ยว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 ครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ไปแล้วตอนแล้วตอนนี้ตอนนี้ไปแล้วอยู่ที่เอปาเป้เอปาเป้มาไหลมาอยู่ที่เฟอร์ราตอนนี้มาเปิดมาค่าไปเลยครับผมมาให้กับซาโช
He goes long.
เดวิสไปที่ ไป
Cleared without complication.
มิโทวิช หมายซาโชซาโชวิ่งวิ่งไปก่อน
To the right.
วิ่งไปก่อนแล้วตอนนี้ซาโชซาโชวิ่งไปไหนนะวิ่งจนออกเลย เจมี่ เป็นคน เปิด มาอ้าวปีเก้ได้บอลแล้วมาให้กับรุ่นรับผู้จันทึกสงครามสมุทรไหลมาอยู่ที่มิโทวิชมิโทวิชมามิโทวิช
Oh, fantastic
แย่งได้มิ โทวิชแย่งได้ ซาโชไม่ได้ครับโอ้โหซาโชไม่ได้มาแล้วสงครามสมุทรมาให้กับโรนัลโดแต่ไม่ถึงครับ
Finally put this game to bed, but will they?
เออมันโหลดเสียพลาดยังไงครับพี่เดี๋ยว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 แป๊บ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  ปีเก้ สงครามสมุทร
Now it's Mitrovic.
ไปแล้วซาโชซาโชมาอยู่ที่เมโทวิชเมโทวิชหอบไปแล้วเมโทวิชยิงไปก่อนนะโอ้โหตอนนี้หอบแล้วครับตอนนี้หอบแล้วครับ
Mitrovic. Oh, that should have been two.
ไนเออร์เปิดขึ้นป้าย
Himself there, thinking how he could have made things safe.
ฟานได้ โรนัลโดเขี่ยทิ้งเข้าไปก่อนครับมาให้กับฟานได้
Forward.
เดวิสอ๋อแล้วได้แล้วได้หรือเปล่าไม่ได้ครับไม่ได้เลย
Where they need to executing their plan here.
มาเนล
Just a few
มาเนลนอยเออร์เปิดทิ้งไปก่อนปีเก้ยังได้บอลอีกครั้งครับสงครามสมุทรรุ่นรับคุณจันทึกแล้วมาอีกครั้งมาให้กับสงครามสมุทรเมโทวิชตอนนี้หอบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้หอบแล้วหอบแล้วให้ซาโชซาโชยิงไปก่อนนะ
It's broken loose.
คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็หมดเวลาแล้วโอ้ย
With that,
ชนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมโชคดีของผมแล้วกันนะครับถือว่าผมได้ครองบอลเยอะกว่าได้ยิงเยอะกว่าแล้วก็จำนวนฟาวล์ผมไม่มีสักฟาวล์แล้วก็ได้ส่งสำเร็จอ่ะได้ส่งอ่าเรียกว่าการส่งที่สำเร็จแล้วก็ได้ฟรีคิก จังหวะเปิดมุม ได้หมดเลยนะครับส่วนฝั่งเขาไม่ได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมไปนะครับแล้วก็ไม่ได้เซฟสักลูกด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมยิงซับและแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อในคลิปถัดไปครับจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ